สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเจ้า Toyota altis 1.8 GR Sport นะคะ คันนี้เป็นปี 22 ไมล์น้องน้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์อยู่เพียงแค่ 40,000 กิโลเองนะคะ พร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะก็จะได้เป็นล้อเดิมของโรงงานเลยนะคะ สีของน้องจะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกพับข้างมาให้ ส่วนภายในนะคะก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงพวงมาลัยเลยนะคะ รับสายได้หมดเลย ตัวจอนะคะก็จะเป็นจอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ คันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวหลังของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีด้านแอร์ด้านหลังมาให้ทั้งสอง ฝั่งแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะก็จะสามารถวางแก้วได้วางแขนได้ ตัวเบาะนะคะไม่มีรอยย่นรอยขาดแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สภาพสวยๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะได้เป็นไฟ LED มีไฟทับทิมมาให้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ทั้งสองจุด สัญลักษณ์โครเมียม สัญลักษณ์โตโยต้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ